ค่ะ ทองพันชั่งนะคะ ก็อยู่ในพิกัดยาห้าสิ่งเจ็ดสิ่งแล้วก็เก้าสิ่งนะคะ พิกัดยาห้าสิ่งนะคะ คือพิกัดเบญจโลหะนะคะ ประกอบด้วยหนึ่งรากทองกวาวนะคะสองรากทองหลางหนามนะคะสาม รากทองหลางใบมนนะคะ สี่รากทองโหลงค่ะ ห้ารากทองพันชั่งค่ะส่วนพิกัดยาเจ็ดสิ่งนะคะ คือพิกัดสัตตะโลหะนะคะ สัตตะก็คือเจ็ดนะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะ ประกอบด้วยนะคะ พิกัดยาห้าสิ่งเมื่อสักครู่นะคะห้าอย่างนะคะ ของพิกัดเบญจโลหะ บวกเพิ่มอีกสองสิ่งนะคะ ก็คือ หกรากฟักทองเจ็ดรากต้นใบทองค่ะ ส่วนพิกัดยาเก้าสิ่งพิกัดสุดท้ายก็คือพิกัดนวโลหะนะคะ ประกอบด้วยนะคะ พิกัดเบญจโลหะห้าสิ่งห้าอย่างนะคะ บวกสองสิ่ง แต่เราเปลี่ยนรากฟักทองเมื่อสักครู่นะคะ ตัวยาที่หกเนี่ยเป็นรากต้นขันทองพยาบาทนะคะ ส่วนตัวที่เจ็ดคือเหมือนเดิมคือรากต้นใบทองนะคะ บวกอีกสองสิ่งถึงจะเป็นเก้าสิ่งนวโลหะก็คือตัวที่แปดนะคะ ก็คือรากต้นทองเครือนะคะ และตัวสุดท้ายตัวที่เก้าคือรากจำปาทองค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ